นิทานก่อนนอน นิทานกล่อมฝัน เรื่อง นิทานหิ่งห้อย โดย อีแลนเดอเกลเป มีเรื่องเล่ามากมายหลายเรื่องเกี่ยวกับรุ้งกินน้ำ แต่เคยได้ยินเรื่องนี้กันหรือยัง ทุกคนคงรู้ว่าเมื่อพระอาทิตย์ส่องแสงจ้าอยู่บนท้องฟ้า ฝนก็จะไม่ตก เพราะพระอาทิตย์ที่แจ่มใสกับฝนที่แสนเศร้าตกลงกันว่าจะผลัดกันปรากฏตัว ทั้งคู่จึงไม่เคยได้พบกัน วันหนึ่ง พระอาทิตย์กับฝนคิดว่าเล่นซ่อนหากันมานานมากพอแล้ว ทั้งสองคิดว่าจะปรากฏตัวขึ้นพร้อมๆกันสักครั้ง พระอาทิตย์ส่องแสงจ้าลงบนพื้นโลก ส่วนฝนก็ตกลงมาเป็นม่านหยดน้ำพรมลงบนทุ่งหญ้าป่าเขา หยดน้ำและแสงสว่างประกอบกัน เป็นสะพานสายหนึ่งนั่นก็คือรุ้งกินน้ำ พระอาทิตย์พูดขึ้นว่า ฉันจะสร้างสะพานนี้เพื่อเดินทางไปหาเมฆเพื่อนรัก สายฝนก็พูดขึ้นว่า ฉันจะสร้างสะพานนี้เพื่อไปพบกับพระอาทิตย์ แล้วภาพที่น่าอัศจรรย์ก็ปรากฏขึ้น พระอาทิตย์ส่องแสงแรงกล้า เมฆก็โปรยหยาดฝนเบาบางที่สุดลงบนสะพานหลากสีนั้น ม่านน้ำฝนกระทบกับม่านแสงแดด แรงกระทบทำให้หยดประกายแสงที่ตกลงมากระจัดกระจายทั่วพื้นโลก สัตว์ต่างๆตกใจกลัวเมื่อเห็นฝนประหลาดตกลงมาเป็นประกายจึงพากันวิ่งหนี มีเพียงหนอนบางตัวเท่านั้นที่ไม่กลัวหยดน้ำที่ส่องสว่างนี้ พวกมันกลับเห็นว่าฝนประหลาดนี้ช่างสวยงามน่ากิน จึงลองชิมดู และเมื่อหนอนพวกนี้โตเต็มที่ มันจึงกลายเป็นแมลงที่มีแสงสว่างในตัวเอง นั่นคือหิ่งห้อยที่คอยส่องแสงกระพริบวิบวาวในยามค่ำคืนนั่นเอง